Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีในช่วงเที่ยงๆครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็เข้าเดือนเมษาแล้วนะครับ ผมก็จะได้นำเอามีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นมีดขนาดปากกาด้ามตัด แล้วก็เป็นมีดด้ามไม้ เอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ มีดแบบนี้ เป็นมีดที่ถูกใช้มาอย่างโชกโชนเลยทีเดียวนะครับ เป็นมีดที่เขาเก็บมาแล้วก็ไม่ได้ถอดจากฝักมาหลายสิบปี เพราะฉะนั้นสนิมมันจะเต็มเลย สนิมจะเต็มใบเต็มอะไรพวกนี้ถอดยากมากนะครับ ถอดยาก เนื่องจากว่าสนิมมันเยอะจริงๆนะครับ ดังนั้นผมก็เลยนำพอถอดออกมาได้นี่ก็ต้อง เอาไปขัดสนิมหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าฝักมันถอดลำบากนะฮะเดี๋ยวด้ามเริ่มหลุดนี่เป็นจะยุ่งนะครับ ก็มีดเล่มนี้ผมได้มาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อำเภอตาคลีนะ อันนี้เป็น ตระกูลเก่าแก่เหมือนกันนะครับ เป็นตระกูลเก่าแก่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อำเภอตาคลีในสมัยก่อนท่านก็คงจะใช้อย่างโชคโชนเลยละสำหรับมีดด้ามนี้ แต่ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวในเรื่องการพูดถึงเรื่องมีดเนี่ยนะ พี่น้องที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรให้ผมฟังหรืออยากจะแนะนำอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์หมายเหตุอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID ไลน์มันเป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นและก็ทักทายมาได้เลยนะครับพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกเมื่อชมจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับโอเคเข้าสู่เรื่องราว มีดด้ามนี้ความยาวรวมด้ามเนี่ย4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วครึ่งเห็นไหมครับเนี่ย4 นิ้วครึ่งเป็นมีดปากกาด้ามตัดนะเป็นมีดปากกาด้ามตัด เดี๋ยวดูตามภาพดีกว่าเพราะว่าภาพนี้เราจะขยาย เราจะสามารถจะขยายให้มันใหญ่ได้นะครับ นี่ มีดด้ามนี้ยาวรวมนะครับ4 นิ้วครึ่ง สนิมมันจะเต็ม มันจะปูดนูนออกมานี่ทั้งสองด้านเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมไปขัดแล้วเนื่องจากว่ามันเข้าฝักแล้วก็ถอดลำบากนะครับเดี๋ยวด้ามเดิมหลุด มันจะเสียหายไปกว่าเดิมก็ มีดที่ตัดสินใจขัดเนี่ย ขัดเอาสนิมออกเนี่ยก็เพราะว่ามันมีปัญหาสนิมมันกินลึกนะครับ ด้ามนี้ก็เป็นด้ามงาฝักงาด้ามตัดเป็นมีดด้ามตัดนะ ดู นี่ สนิมเนี่ยมันจะขึ้นหนาบริเวณนี้มันจะปูด นะมันจะดันงาพวกนี้ออกมา แล้วมันจะทำให้เราดึงมีดลำบากมากนะครับ ดึงมีดแหมเงินนะถือว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลาง นี่ลักษณะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูตามภาพ สนิมเขาจะจัดนะครับสนิมจัด ด้ามฝักยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ว่ามีดมันเป็นสนิมนะครับ ดังนั้น มีดอย่างนี้ต้องรักษา ให้ดีนะไม่งั้น มันจะเป็นสนิมทั้งหมดนะ นี่เห็นไหมครับ สนิมมันจัดจ้านมากนะครับพวกแหมพวกนี้เป็นเงินทั้งหมดนะครับเป็นเงินทั้งหมดถือว่าเป็นมีดขนาด2กษัตริย์เก่าโชคโชนนะครับ นี่นะครับสนิมเยอะมากนะครับสนิมเยอะ นี่ ดูพวกแหมพวกอะไรนี่ละเอียดยิบเลยนะครับ นี่ เก่ามากนะครับ มีดเล่มนี้เขามีจานทั้งด้ามทั้งฝักทั้งแหมทั้งปลายด้ามก้นด้าม ทั้งปลายฝักก้นด้ามเนี่ยโอ้โหจานเต็มไปหมดนะฮะจานเต็มไปหมดเป็นมีดที่ ถูกใช้มาอย่างโชคโชนนะ นี่เราเห็นไหมครับ เราดูเห็นไหมครับเนี่ยรอยจงรอยจานเนี่ย คราบใครอะไรต่างๆนี่เห็นไหมครับเนี่ยสนิมเงินพวกนี้โอ้โหจัดจ้านมากนะครับ เล่มนี้จัดจ้านมากใช้ ถูกใช้มาอย่างโชคโชนนะครับ ด้าม ก็มีรอยลั่นรอยร้าวนะครับ เงินเก่าเนี่ยเงินเก่า เห็นไหมครับ สนิมเขาเรียกว่าตะกันสนิมนี่จัดจ้านมากมีดเล่มนี้อายุประมาณ90 ปีได้นะครับ นี่นะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงเลย มีดถูกวางไว้นานมากหลายสิบปีนะครับพวกฝุ่นพวกละอองพวกผงพวกอะไรเข้าไปอุดอยู่ตามรอยแตกเนี่ยหนานะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยจานเดี๋ยวจะให้ดูตัวจริงนะตอนนี้ก็ดู ตามภาพไปก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับแหม ธรรมชาติดูง่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ ธรรมชาติดูง่าย เนี่ยรอยจาน คราบใครนะครับ นี่ เห็นไหมครับรอยจานเต็มเลย นี่ ดูคราบนี่นะครับ เป็นมีดที่มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะถึงจะถูกใช้อย่างโชคโชนนะแต่ก็มีเสน่ห์นะครับ นี่รอยจานเต็มไปหมดนะครับ รอยเขา ติดกาวไว้ด้วย <laughs> ชาวบ้านเขาติดกาวไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ งาฉ่ำเป็นน้ำผึ้งเลยนะครับ นี่ รอยลั่นรอยร้าวรอยผุมีปรากฏให้เห็น นี่ดูเงินดูรอยจานนะครับ ฝีมือมาก เห็นไหมครับ พองามันลั่นมันร้าวเนี่ย มีดมันมีอายุเกิน90เนี่ยนะครับมันจะมีผงมีอะไรเข้าไปอุดเนี่ยใช่ไหมครับ เข้าไปอุดอย่างเงี้ย แล้วผงที่อยู่ในร่องพวกนี้แข็งนะครับถ้าเราเอาเหล็กแหลมๆเขี่ยวมามันจะเป็นก้อนแข็งเป๊กเลยนะครับเพราะมันรวมตัวจับตัวกันมานานปี การเชื่อมฝักการเชื่อมแหมเนี่ยต้องเชื่อมที่ใต้ท้องนะครับ นี่ดูตรงกัดมีดนะครับกัดมีดก็ยังแน่นนะครับ เนี่ยด้ามเดิมก็มีรอยจานเหมือนกัน นี่ แหมมือนี่จานเต็มเลยนะครับ นี่ด้าม เนี่ยรอยแตกรอยลั่นรอยร้าว แต่ก็มีที่เหน็บปากกาเขารัดปลายด้ามไว้อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ด้ามมันหลุดออกมานะครับ นี่ นะครับจานเต็มไปหมดนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดที่น่าใช้ถึงสภาพช้ำนะครับสภาพช้ำแต่ก็น่าใช้ และเป็นมีดขนาดเล็ก นี่เห็นไหมครับ รอยจานรอยคราบไคลนี่ปกคลุมรอยจานนี่ เราจะเห็นลางๆเท่านั้นนะเราไม่ได้ล้างคราบไคลตรงกันมีดหรือตรงฝักออกนะครับ เก็บไว้ให้ดู นี่ปลายด้าม ยังจานตัวนะไว้เลยนะครับปลายด้ามนี้ยังจานตัวนะ นะยังจานตัวนะไว้ นี่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของจริงดีกว่านะครับ มีดเล่มนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามีจานทั้งฝักทั้งด้ามทั้งแหมนะครับ นี่ปลายด้าม ปลายด้ามก็จาน นะครับปลายด้ามก็จาน โอ้โหรอยใช้โชคโชนมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่รอยจานนะครับ งาลั่นล้าว ถูกใช้มาอย่างโชคโชนนะฮะ เงินนี่เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูง นี่ครับรอยจานเต็มไปหมดนะครับ นี่ รอยเขาติดกาวไว้แต่มันหลุดแต่ตรงหัว ตรงท้ายนี้ยังแน่นอยู่เลยคำว่าแน่นนี่มันแน่นด้วยกาวมันแน่นด้วยกาวนะครับ กาวก็ติดไว้นานมากแล้วนะครับ นี่ กาวติดไว้นานนะหลายสิบปีนะครับ รอยจานเต็ม นี่นะโมพุทธายะ ปลายฝักก็มีรอยจานนะครับ มีดเล่มนี้พิเศษไอ้ตรงคำว่าจานเนี่ยนะ โน่นไหนไหมครับ จานเต็มเลยเนี่ย ปลายฝักมีดเนี่ย โน่นเห็นไหมครับ คลาสสิกนะมีดเล่มนี้เนี่ย ลงไว้เต็มสูตรทั้งด้ามทั้งฝักทั้งแหมทั้ง แม้แต่กระทั่งกันมีดบริเวณนี้ก็มีรอยจานนะครับ โน่นเห็นไหมครับ โน่นรอยจานเห็นไหมครับ บริเวณกันมีด โน่น อุดทังอัตโทเนี่ยแหละพวกนี้แหละครับมหาอุดทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้มันผุจน ดูงาผุทีครับ ดูพวกงาเนี่ยมันผุเห็นไหมครับ เนี่ยงามันผุมันลั่นมันร้าวแต่ไม่ได้เสียหายนะครับเนื่องจากว่าแหมพวกนี้มันยังรัดอยู่นะครับมันยังรัดอยู่ นี่ มีดแบบนี้ถึงจะช้ำหน่อยนะครับช้ำหน่อยแต่ก็ใช้แล้วสบายใจนะใช้แล้วสบายใจพอเป็นมีดที่เจ้าของเก่าเขาใช้มาอย่างโชคโชนนะครับเจ้าของเก่าใช้มาอย่างโชคโชนเลย อึบเนี่ยมันแน่นขนาดนี้ยังแน่นอยู่เลยนะ นี่ขนาดนี้ยังแน่นอยู่เลยนะครับ ด้านในก็จะเป็นงาแห้งๆเห็นไหมครับ เนี่ย บริเวณนี้ยังมีรอยจานอีกนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับยังมีรอยจานอีกนะเนี่ย โอ้โหงานี่เก่ามากนะครับ เรียกว่า เก่าสุดๆนะคลาสสิกสุดๆนะครับมีดเล่มนี้ มาดูพวก สนิม เป็นสนิมขุมอันนี้ผมขัดออกนะครับ โอ้โหสนิมมันกินหนาด้วยดินู่นน่ะ มันกินแทบขาดเลยนะครับ เนี่ยมันปูดปูดปูดขึ้นมานี่นะขัดเอาฝอยขัดหม้อขัดแล้วมันไม่ออกนะเอาเหล็กขูดเอามีดขูดก็ยังไม่ออกเลยบริเวณนี้ นี่เหล็ก เนี่ยสนิมขุมอย่างนี้นะครับนี่สนิมขุม บริเวณกัดมีด นะปลายไอ้ตรงคมมีดนี่ก็โดนกินนะโดนสนิมกินเนี่ยบริเวณเนี้ยโดนสนิมกินนะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมครับ สนิมขุมนะครับ นี่รอยผมเอาฝอยขัดหม้อขัดออกบริเวณสันมีด บริเวณสันมีดเหมือนกันก็มีสนิมขุมกินเหมือนกันนะครับ นี่บริเวณนี้ โอ้โหเก่าเก่ามากนะครับมีดเล่มนี้ จานทั้งฝักเลยนะครับ ตรงนี้ก็ติดกาวไว้ด้วยนะไอ้ตรง ที่เหน็บเนี่ยนะครับ ก็ติดกาวไว้ด้วย โอ้รอยจานนะฮะ เงินนี่เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียว นี่รอยนาค เก่ามาก จานเต็มฝัก โน่นนะสนิมครับสนิมกินเป็นชั้นๆชั้นๆลงไปเลยนะครับ มีดอย่างเงี้ยมีดช้ำนะครับเป็นมีดช้ำ ใช้มาช้ำ ไหมครับ โอ้โหงานะครับ งานี่เข้าโซนผุเลยนะครับ แต่ก็ดูง่ายนะ มีดมีธรรมชาติดูง่ายนะครับ หลวมหน่อยแล้ว นะ มีดแบบนี้เก็บไว้ใช้ดีนะอย่างมีดอย่างเงี้ยช้ำๆแบบนี้เราเก็บไว้ใช้ <laughs> ไอ้มีดเล่มไหนสวยๆก็เก็บ <coughs> รักษาไว้ในตู้เซฟ ไอ้มีดที่จะติดตัวเราก็ใช้มีดแบบนี้แหละครับนะมันช้ำๆหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าความเข้มขลังนั้นประสบการณ์นั้นเพียบนะฮะประสบการณ์นั้นเพียบนี่มีดแบบนี้นะครับ นี่เล่มหนึ่ง ถือว่าเอามารีวิวให้พี่น้องได้ชมนะครับ <coughs> นี่ถือว่ามารีวิว ให้ชม มาดูมีดด้ามไม้บ้างนะครับ เห็นหลายๆรูปแบบนะครับ มีดแบบนี้ ก็เป็น แหมรัดด้วยทองเหลืองนะครับ ที่รัดฝัก ที่รัดปอกมีดก็เป็นทองเหลืองทั้งหมดทองเหลืองทั้งชุดถือว่าเป็นการเข้าด้ามเข้าฝักแบบสไตล์แบบชาวบ้านนะครับ นี่ ดูไม้เก่า เห็นไหมครับ ดูทองเหลืองเก่าๆนี่เป็นไงท่านดูสิ นี่การตีพับแบบโบราณแบบสมัยยุคก่อนเห็นไหมครับ นี่แบบสมัยยุคก่อน โลหะนี้เก่านะครับเกือบ100 ปีแล้วมีดเล่มนี้นะครับเกือบ100 ปี <coughs> มีดเล่มนี้ยาวรวมด้ามและฝักนี่7 นิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับมีดตะกี้เนี่ย4 นิ้วครึ่งเล่มนี้7 นิ้วครึ่งนะครับ7 นิ้วครึ่ง ไม้ เนี่ยดูไม้นี่โอ้โหเก่าสุดๆนะครับเอามาให้ชมธรรมชาติมีดแบบนี้นะ ปลอก นี่บริเวณนี้เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ นู่น ความเก่านี่ดูง่ายมากท่านดูสิครับ ท่านดูธรรมชาติ เห็นไหม เก่าๆแบบนี้เนี่ย เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เห็นไหม เวลาเราจะสะสมมีดเนี่ยพยายามสะสมมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มีดด้ามไม้ฝักไม้อย่างเงี้ย นะครับเอาไปศึกษาธรรมชาติตรงกั่นมีดตรงโลหะตรงไม้ตรงอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ธรรมชาติที่ใบมีด เนี่ยธรรมชาติที่ใบมีดเป็นไงเหล็กเก่าเป็นยังไงนี่ เห็นไหมครับ เหล็กเก่าเนี่ยเขาเก่าอย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ การเซาะร่องเลือดเซาะด้วยสิวนะ นี่สนิมขุมเริ่มระเบิดแล้วนะครับ เนี่ยสนิมขุมเริ่ม เนี่ยสนิมธรรมชาติเริ่มระเบิดแล้วมันเก่ามากแล้วนะครับ อายุเกิน90แล้ว นี่ถือว่าเป็นมีดยุคกลางตอนต้นนะครับเนี่ยเป็นมีดยุคกลางตอนต้น การตอกมือเนี่ยมันจะมีรอยแฉลบเห็นไหมครับนี่มีรอยแฉลบของสิ่วเนี่ยเห็นไหมครับ นี่มีรอยแฉลบของสิ่วเนี่ย ลักษณะนี้เป็นการตอกมือเป็นการทำมือนะครับเป็นการทำมือ เนี่ยดูสนิมขุมที่เป็นธรรมชาตินี่ไหมครับเนี่ยสนิมขุมที่เป็นธรรมชาติเป็นแบบนี้นะ พี่น้องดูนะสนิมขุมที่เป็นธรรมชาติเป็นยังไงพยายามจำสนิมด้วยนะครับ สนิมทำกับสนิมที่เกิดเองตามธรรมชาติเนี่ย มันดูง่ายนะครับ นี่ไหมครับสนิมมันจะแห้งๆแบบนี้มันจะระเบิดออกมาจากในตัวเหล็กนะ มันจะระเบิดออกมาจากในตัวเหล็ก นี่ สวยงามจริงๆนะครับมีด มีเสน่ห์มาก มีดเป็นมีดทรงปลาหมอเลยนะครับ เป็นมีดเหน็บทรงปลาหมอขนาด7 นิ้วครึ่งก็ถือว่าเป็นมีดขนาดไซส์กระเทยแล้วนะครับ เป็นมีดขนาดไซส์กระเทยจะว่าเล็กก็ไม่เล็กจะว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่นะครับ กึ่งเล็กกึ่งใหญ่เนี่ยมีดอย่างเงี้ยพกได้สบายใจนะ7 นิ้วครึ่ง ใหญ่กว่าปากกานิดนึงนะครับใหญ่กว่าปากกาประมาณสักนิ้ว2 นิ้วเนี่ยนะครับ ยาวกว่าปากกาสักนิ้ว2 นิ้วนะครับเนี่ยมีดอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมเหล็กเนี่ยเห็นไหมครับ เราดูเหล็กในยุคเดียวกันเนี่ยนะครับดูเหล็กในยุคเดียวกันดูธรรมชาติในยุคเดียวกันเนี่ยมันดูไม่ยากเลยนะครับ ดูไม่ยากเลย นะครับ เหล็กเก่าธรรมชาติเก่า ก็ เอามารีวิวสั้นๆให้ดูนะครับเพราะวันนี้ผมไม่ค่อยจะมีเวลาเยอะด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ชมสั้นๆให้ดูธรรมชาติสั้นๆนะครับ แต่ก็ น่าจะชัดเจนนะ น่าจะชัดเจนเรื่องพวกสนิมเรื่องความเก่าความ เป็นธรรมชาติของเขานะ นี่นะครับ นี่สนิมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูพวกรอยจาน จานเก่านะครับ ดูนาคดูเงิน ดูงา นี่ รอยจานปลายด้าม แม้กระทั่งปลายฝักก็มีรอยจานนะครับ โน่นนะปลายฝักก็มีรอยจานจานทั้งฝัก จานทั้งแหมจานทั้งด้าม สุดๆเลยนะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นมีดช้ำก็แล้วกันนะครับ เป็นมีดช้ำ เนี่ยเวลา ถ้าเราจะพกกับพกมีดแบบช้ำๆนี่แหละนะครับ ส่วนมีดที่สวยเราก็เก็บไว้มีดช้ำๆเราก็เอาไปพก <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ20กว่านาที พี่น้องที่ได้ชมวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านเก่าๆอยากจะพูดคุยกับผมนี่ก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ID Line นะครับต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอันนี้ผมพยายามย้ำแล้วย้ำอีกแต่ก็มีคน ทักเข้ามา โทรเข้ามาบอกว่าผมไม่อ่านไลน์อะไรประเภทนี้นะครับ ก็การเพิ่มไลน์นั้นมีเพิ่มได้2แบบก็คือ เพิ่มได้3แบบแบบที่1สแกน QR code นะฮะ แบบที่2เพิ่มด้วยเบอร์โทรแบบที่3เพิ่มด้วย ID Line นะครับ แต่เนี้ยผมให้เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับประมาณนี้ แล้วพี่น้องท่านใหม่ๆที่ได้ชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ทำวิดีโอออกมาทุกวันเนี่ยจะพยายามทำทุกวันนะพยายามทำทุกวันให้พี่น้องได้ชมมีดหลายๆแบบนะฮะ หลายๆแบบที่มีที่มาที่ไปชัดเจนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।